เจาะลูกหนังคืนนี้แวะไปดูกันที่โปรแกรมคัดเลือกทั่วยุโรปนะครับเป็นเกม ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกรอบเพลย์ออฟนัดแรกนะครับก็ตัดตัวใครผ่านรอบนี้ไปได้จะได้การันตีเข้าสู่รอบสุดท้ายต่อไปนะครับ เตะตีสองครับดินาโม เคียฟเปิดบ้านเจอกับเร้ดบูลล์ ซัลซ์บวร์กคู่นี้เล่นกันที่สนามกลางที่ประเทศโปแลนด์นะครับเนื่องจากว่าที่ยูเครนยังไม่ปลอดภัยพอที่จะใช้สนามเหย้าของตัวเองได้ครับดินาโม เคียฟนั้นลงเล่นรอบคัดเลือกมาตั้งแต่รอบสองผลงานดีมากครับไม่ว่าจะเป็นสกอร์รวมถล่มปาร์ติซานเบลเกรดไปขาดเก้าต่อสองแล้วก็รอบสามล่าสุดเนี่ยก็เอาชนะเรนเจอร์สไปได้สามต่อหนึ่งนะครับผลงานลีกยูเครนเปิดไปแล้วสองนัดดินาโม เคียฟยังมาตรฐานดีครับชนะทั้งสองเกมจุดเด่นๆก็คือดินาโม เคียฟมีผู้เล่นตัวทีมชาติยูเครนชุดยูโรอยู่ในทีมถึงหกคนอยู่ในสภาพฟิตสมบูรณ์ทั้งหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นพวกโอเล็กซานเดอร์ทิมชิคครับอังเดรยาโมเลนโกมิโคลาชาปาเรนโกวลาดิเมียร์บรัสโกแล้วก็มีหน้าเป้าเป็นวลาดิสลาฟวานัทส่วนฝั่งของเรดบูลล์ ซัลซ์บวร์กนั้นเริ่มเล่นรอบคัดเลือกมาตั้งแต่รอบที่สามก็หวุดหวิดเหมือนกันนะครับดวลกับทเวนเต้สูสีสุดท้ายเป็นซัลซ์บวร์กเฉือนชนะไปได้ห้าต่อสี่ลีกเปิดมาแล้วสามเกมพวกเขาชนะทั้งสามนัดรวดเก็บชัยชนะได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มนะครับภายใต้การคุมทีมของเป๊ปไลเดอร์สอดีตผู้ช่วยของทางเยอร์เกนคล็อปนะครับตัวหลักๆในแผงเกมรุกก็จะเป็นทีมที่อุดมไปด้วยตัวนักเตะต่างชาตินะครับสามแนวรุกตัวสำคัญที่มีมุสซาเยโอครับออสการ์กรุกแล้วก็เนเน่ดอเกเลสโดยรวมแล้วดินาโม เคียฟยังถือว่าแข็งแกร่งนะครับแม้ว่านัดนี้จะเล่นที่ประเทศโปแลนด์ก็ตามครับแต่ว่าดินาโม เคียฟเจอสถานการณ์แบบนี้มาตลอดอยู่แล้วก็ถือว่าแข็งแกร่งไม่ต่างกับเล่นในบ้านเพราะฉะนั้นไม่มีปัญหาเรื่องของการไม่ได้เล่นในประเทศยูเครนนะครับในขณะที่ซัลซ์บวร์กเกมรับยังจูนกันไม่ติดนะครับพวกเขายังเสียประตูเกือบทุกเกมตั้งแต่เปิดฤดูกาลมาเพราะฉะนั้นคู่นี้มองถึงเจ้าบ้านดีกว่าครับดินาโม เคียฟสถานการณ์ในเกมแรกจะเป็นฝ่ายเก็บชัยชนะไปได้ก่อน